สวัสดีนะครับทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวพี่วีอยากให้ทุกคนได้ดูนะ ว่าน้องคนหนึ่งเขาน่ารักนะ น่าจะเป็นเด็กสามจังหวัดเหมือนกันนะ คือเรียนอยู่ที่ราชภัฏยะลานะ น้องก็ถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นไปรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวไปรีวิวร้านอาหารนู่นนี่นั่นที่พี่วีเลื่อนดูใน TikTok และพี่วีเจอนะฮะคือชื่อว่าเนี่ย FAN VLOG นะฮะคือน้องเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอ่ะพูดง่ายๆนะน้องเป็นคนที่แบบว่าพูดไม่ค่อยชัด รวมตัวพี่วีเองก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกัน แต่พี่จะบอกว่าน้องเป็นคนที่เก่งนะฮะพยายามพูดพยายามคุยนะน้องเป็นคนที่กล้าแสดงออกนะพี่วีเชื่อว่าหลายๆคนนะไม่กล้าแสดงออกเลยเนาะเดี๋ยวพี่วีจะให้ดูคลิปก่อนนะแล้วพี่วีต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่า iPad พี่วีแตกนะเดี๋ยวแต่ว่าพี่วีอยากให้ทุกคนได้ดูพี่วีชอบมากๆคนที่กล้าแสดงออกดูนะ
Hey guys, welcome to Farm Vlog นะครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่งานฉ่ำงานงานฉ่ำนะครับจะจัดวันที่
อ่า เอ๊ ดูนะ
ห้าถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ
ทุกคนดู
ก่อนที่จะไปทำคลิปอะไรในงานนั้นอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามใน TikTok นะครับ
อ่า ซึ่งน้องบอกว่าก่อนที่จะดูคลิปน้องต้องกดไลค์กดแชร์นะฮะน้องเป็นคนที่น่ารักมากๆเป็นคนที่กล้าแสดงออก พี่วีเป็นกำลังใจให้น้องนะฮะให้น้องทำต่อไปไม่ต้องไปสนใจนู่นนี่นั่นซึ่งพี่วีดูคอมเมนต์ของน้องก็มีหลายคอมเมนต์ที่แบบเออบางคนก็แบบแทรกแทรกนู่นนี่นั่นด่านู่นนี่มีเยอะเหมือนกันนะแต่ในที่นี้คนที่บอกว่าเฮ้ย พูดติดติดขัดขัดไปเติมเน็ตดีกว่านู่นนี่นั่นบางคนที่คอมเมนต์น้องนะฮะพี่จะบอกว่าน้องไปไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์จุดๆนั้นนะปล่อยผ่านไปเลยนะคืออยากจะให้น้องเข้าใจตรงนี้ว่าแบบโซเชียลอะเนาะคนคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มันต้องเจออยู่แล้วแม้กระทั่งพี่วีเองพี่วีก็เจอนะฮะแต่พี่วีจะบอกว่าอยากให้น้องสู้ๆแล้วก็ทำต่อไปไม่ต้องคิดอะไรในสิ่งที่เราทำทุกๆวันแล้วเราชอบเราทำไปเหอะนะพี่วีเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วให้กับ FAN VLOG นะฮะคือพี่วีชอบแบบการที่แบบว่าเออมันยากนะจะหาคนที่แบบว่ากล้าแสดงออกในแบบเวลาถือกล้องไปตลาดนัดเวลาไปนู่นไปนี่ถ่ายคอนเทนต์นู่นนี่นั่นมันยากหายากจริงๆนะซึ่งน้องเป็นคนที่ อ่าพูดไม่ค่อยชัดแต่น้องพยายามนะซึ่งพี่วีแบบพอพี่วีดูปุ๊บพี่วีรู้สึกว่าเฮ้ยขนาดน้องยังทำเลยแล้วทำไมพี่วีไม่ทำล่ะเขายังทำเขายังสู้แล้วทำไมพี่วีไม่สู้ล่ะเออแล้วก็พี่วีเป็นกำลังใจให้กับน้อง FAN VLOG นะทำต่อไปไม่ต้องไปสนใจนะน้องตั้งเป้าหมายตัวเองว่าเฮ้ยน้องทำนี้เพื่ออะไรพี่วีก็ตั้งเป้าหมายตัวเองว่าทำนี้เพื่ออะไรทุกคนต้องมีเป้าหมายแค่นั้นเองแล้วพี่จะบอกว่าขอให้น้องประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่น้องฝันนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามน้องนะก็ไปติดตามได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องหรือเป็น เอฟ ซี พี่วีก็คอมเมนต์มารวมในใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะเออน้องเป็นคนน่ารักแล้วก็หลายๆคนที่กำลังแบบเฮ้ยอยากจะอยากอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันต้องทำยังไงนู่นนี่นั่นนะดูน้องเป็นตัวอย่างต้องทำยังไงแค่นั้นเองนะฮะถ้าคุณชอบในสายอินฟลูเอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์นะคุณต้องดูคลิปพี่วีแล้วก็ดูคลิปน้อง FAN VLOG นะฮะ FAN VLOG เป็นคนที่ เก่งนะฮะเก่งเรียนอยู่ราชภัฏแล้วก็ที่พี่วีดูสังเกตนะหน้าตาของน้องนู่นนี่นั่นเป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่นะที่พี่วีดูนะพี่วีแบบวิเคราะห์ด้วยตนเองนะเป็นน้องที่กตัญญูแล้วก็เป็นน้องที่แบบเออช่วยเหลือคนเหมือนกันนะที่พี่วีดูนะฮะที่สังเกตในคลิปนู่นนี่นั่นนะฮะ พี่วีเชื่อว่าสักวันหนึ่งน้องจะประสบความสำเร็จเหมือนพี่วีพี่วีตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยต้องมีแสน sub นู่นนี่นั่นมันต้องมีอยู่แล้วนะอ่าพี่วีก็ทำอยู่นะก็ให้ น้อง FAN VLOG สู้ๆนะพี่วีก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับนะคะที่ยังไม่ติดตามช่องน้องไปติดตามได้นะแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามช่องพี่วีก็สามารถติดตามได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นคนเรานะพี่จะบอกว่าคนเรา อย่ามองแต่ภายนอกคนเราต้องมองภายนอกสู่ภายในนะฮะเออพี่วีเชื่อบางคนมองเนาะมองเนาะแบบภายนอกโอ้ยหน้าตาแบบนู้นแบบนี้โอ้ไม่เอานู่นนี่นะอย่านะฮะจำนะจำพี่วิวให้ดีๆอย่ามองคนโดยภายนอกต้องมองภายนอกสู่ภายในนะฮะ หน้าตาไม่ต้องบ่งบอกว่าเออคนนี้นู่นนี่นั่นไม่ ดูภายในด้วยนะฮะสู้ๆนะครับ FAN VLOG พี่วีเป็นกำลังใจให้ครับผม